ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงแล้ว ไปรับรถบิ๊กไบค์สมาชิกใหม่ของครอบครัวบอลพาเที่ยวกันครับผม นางหนู ตกลงไปรับอีดำกับลุงไหมวันนี้เนี่ย
ไม่ได้ไปอ่ะต้องเคลียร์งานเอกสารเยอะแยะเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวขี่ไอ้เจ้าสีนวลไปส่งลุงปากซอยหน่อยเดี๋ยวลุงขึ้นแท็กซี่ไป
โอเค
เออแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวเอาอีดำมาอวดอ่ะทุกคนรถมันใหญ่นะการแต่งตัวนะฮะมันก็ต้อง safety มากขึ้นนะครับแต่ว่าเนื่องจากฉุกละหุกนะฮะบอลนะสั่งซื้อหมวกกันน็อกนะฮะแบบเต็มใบอย่างดีเลยทุกคนแล้วก็พวกรองเท้านะฮะก็เป็นรองเท้าที่เป็น safety เสื้อก็เป็น safety กางเกงก็เป็น safety แล้วก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะฮะอ่าเราจะไม่ได้แต่งตัวเหมือนตอนที่เราขี่เวฟแล้วนะฮะดังนั้นเราต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับแต่ว่ารองเท้าอันนี้ยังเป็นรองเท้าแบบปกติอยู่นะต้องอ่ารอเขาจัดส่งมาให้ก่อนทุกคนก็ประมาณนั้นเดี๋ยวมาดูลุคใหม่นะฮะการแต่งตัวใหม่ของบอลพาเที่ยวนะครับให้เข้ากับบิ๊กไบค์คันใหม่ของเราครับผม แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยนะฮะอ้าวแล้วน้องเว็บบึกบึนล่ะไม่ได้ใช้งานแล้วเหรอบอกได้เลยฮะว่าสไตล์การเที่ยวของบอลพาเที่ยวนะจะเหมาะกับรถเล็กมากกว่านะที่เป็นการท่องเที่ยวหลักนะเพราะว่าเราไปคนเดียวนะครับรถก็เล็กนะครับเวลาล้มเวลาแปะอะไรเงี้ยฮะกับพื้นดินเนี่ยมันก็ยกได้ง่ายนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเวลาเราเดินทางไกลๆระยะยาวเนี่ยอัตราการประหยัดน้ำมันของรถเล็กแน่นอนว่ามันก็จะน้อยกว่าบิ๊กไบค์แต่บิ๊กไบค์ที่บอลเลือกนะก็มีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ถือว่าดีมากๆเมื่อเปรียบเทียบกับรถบิ๊กไบค์แบบทั่วไปนะอาจจะเป็นคันไหนเดี๋ยวบอลพาไปดูนะและอีกอย่างหนึ่งสาเหตุสำคัญเนี่ยเราต้องการให้หวานใจนะครับได้สบายด้วยเวลาเที่ยวเนาะ
ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ไม่ได้รู้สึกอยากได้เองเลยนะ
เออดูดีดามากเลยนะออกนะอ๋อ
เพื่อหวานใจเพื่อหวานใจ
โอเค
เออเวลาขับไปไหนหวานใจจะได้แบบนั่งสบายขึ้นเวลาไกลๆเนี่ยมันจะได้ถึงที่หมายได้เร็วไม่ต้องแบบปวดตูดเหล็กจนแบบสุดท้ายต้องง่วงนอนเมื่อยตูดไม่ไหวเมื่อยล้า
เพื่อน โอเคป่ะ
ตามนั้นไปครับทุกคนเดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวให้หวานใจพาไปส่งขึ้นแท็กซี่ที่ปากซอยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปยังอ่าศูนย์ Honda Big Wing นะครับเลียบด่วนรามอินทรากันไปลุย นี่น้องสีนวลครับรถซื้อแกงของขนมจีนเขาแหละไป ไปเอาไอ้ดำมาไปเอาไอ้ดำมา โอเค ปึ๊บ
โอ๊ย
ไป
จะยกล้อ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะ
โอเครีบกลับมานะ
ครับเออแล้วมันต้องถอดถอดหมวกกันน็อกเลยดิ <laughs> ไปตรงเลียบด่วนรามอินทราครับผม ก็แท็กซี่ไปส่งเราตรงนู้นนะทุกคนปลอดภัยหน่อยนะซึ่งตรงนี้ฮะทุกคนเราอยู่ที่ถนนเลียบด่วนรามอินทรานะฮะแล้วใกล้ๆกันก็จะเป็นเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับซึ่งตอนนี้บอลก็อยู่ที่นี่เลยฮะศูนย์ Honda Big Wing นะครับผมซึ่งก็จะเป็นศูนย์ที่เราจะมาออกรถบิ๊กไบค์กันนั่นเองฮะอ่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงตื่นเต้นไม่ไหวทุกคนไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงโชว์รูมมาดูกันว่ารถบิ๊กไบค์ของ Honda ที่บอลจะเลือกใช้เป็นพาหนะประจำครอบครัวเนี่ยจะรุ่นอะไรนะฮะสีดำแน่นอนนะจะสวยแค่ไหนไปฮะไปกันเลย โอ้ยใหญ่โตกว้างขวางอุ้ยทุกคนด้านในโอ้โถงกว้างขวางมากฮะนู่นฮะมีรถแบบหลายคันเลยนะบิ๊กไบค์สวยๆให้เลือกอ้าวสวัสดีครับครับพอดีผมมารับรถ
พี่บอลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวผมตามช่างเทคนิคให้นะครับ
อ๋อเตรียมไว้แล้วเนาะ
เตรียมแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าโอเคได้เดี๋ยวผมเดินดูรถฟังๆนะอ่าขอบคุณมากครับอ่าทุกคนในระหว่างรอเจ้าหน้าที่เข้ามา
ได้ครับได้
present เรายังไม่ให้คุณดูรถที่เราจะใช้นะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เข้ามา present ทีเดียวเลยนะแอบตื่นเต้นเหลือบเห็นหางตาเล็กๆแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนลุก อ่ะเนี่ยฮะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ Honda Big Wing นะฮะก็อย่างที่อ่าบอกไปก็อยู่ใกล้ชิดกับเซ็นทรัลเลยซึ่งรถแต่ละคันคือสวยๆนะฮะทุกคนดูดิโอ้เนี่ยฮะคือสวยมากนะครับอ่าแล้วก็คันนี้ก็ดีดูดุดันนะฮะทุกคนโอ้โหแต่ละคันนะฮะแล้วก็มีพื้นที่นะครับอ่าสำหรับมีขายของสำหรับบิ๊กไบค์ด้วยเดี๋ยวเราก็อาจจะดูดูบางส่วนนะครับจะได้ขับขี่ปลอดภัยนี่คันนี้ก็คันใหญ่นะโอ้โหสุดยอดมากครับสวยงามสีแดงแต่คันนี้ทุกคนเป็นเหมือนยานแม่เลยดูดิโอ้โหนี่เหมือนแบบถ้าได้ขี่คันนี้นะเป็นเหมือนแบบยานอวกาศเลยแต่ก็ต้องบอกนิดนึงว่ามันก็คู่ควรกับราคานะรู้สึกจะเป็นตัวเลขเจ็ดหลักนะไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นแบบทรงใหญ่ๆและอ่า feel เนี่ยฮะดูดิคนแบบขี่แบบ touring ไกลๆนะแบบนี้ก็โอ้เท่ไปอีกแบบนึงนะทุกคนแต่ของบอลเนี่ยบอลบอกไว้ก่อนเลยว่ารถที่บอลเลือกนะครับมันเหมาะมากสำหรับอ่า touring แบบอ่าที่อ่าสำหรับสาย touring ที่จะเข้าสู่วงการรถบิ๊กไบค์เลยเพราะว่าอ่าน้ำหนักนะครับไม่ได้เยอะเกินไปขนาดก็ไม่ได้ใหญ่จนอ่าบังคับ control อะไรลำบากเราตัวเล็กๆแบบนี้ได้สบายแล้วที่สำคัญเนี่ยประหยัดน้ำมันเอาเป็นว่าเดี๋ยวอะไรยังไงนะเดี๋ยวเรารอช่างเทคนิคเขาเดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันใหม่คันสีดำนะครับของบอลเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะอ่ะว่ากัน
สวัสดีครับพี่บอล
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับผมใช่ครับผมช่างโยครับ
อ่า อ่าโอเค
รถพี่บอลผม วี ดี ไอให้เรียบร้อยแล้วใช่
อันนี้กุญแจผมใช่ไหมโอ้ยตื่นเต้นไม่ไหว
ให้สองดอก
อ่าโอเคฮะแล้วรถรถที่ผมจะมารับอยู่ตรงไหน
อยู่ด้านล่างครับ
ไปดูเลยนะ
ครับผม
อ่าไปได้เลยฮะ อ่าอุ้ยนี่เลย
นี่พี่บอลรถพี่บอลผมเตรียมไว้ให้แล้วครับ
อ่าขอบคุณมากครับทุกคนอ่านี่ฮะถึงเวลาเฉลยนะครับทุกคนรถคันใหม่บิ๊กไบค์ที่จะมาเป็นครอบครัวบอลพาเที่ยวอีกหนึ่งคันเพื่อทำให้เราได้ออกไปลุยออกไปผจญภัยได้ไกลได้สะดวกได้มันมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือเจ้านี่เลยฮะคันดำยังไม่ได้ตั้งชื่อนะเดี๋ยวถ้าหากทุกคนเห็นคลิปนี้ลองพิมพ์ชื่อมาดูก็ได้นะว่าจะตั้งชื่อน้องว่าอะไรดีดำทมิฬหรืออะไรก็แล้วแต่นะซึ่งคันนี้ฮะทุกคนเป็น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยนะเหมาะมากๆเลยกับสาย touring ที่เราไปศึกษามาแล้วก็เทคนิคอะไรยังไงนะครับรถคันนี้ดีตรงไหนในเรื่องของทางเทคนิคเดี๋ยวให้พี่ช่างโย แนะนำหน่อยอ่ายังไงบ้างครับคันนี้
นี่พี่มาถูกทางแล้ว นี่คือ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของนักผจญภัยเลยแหละพี่บอล
อ่าเสียบปื๊ดโอ้โห
กุญแจเราจะให้มันสองดอกนะครับกุญแจเนี้ยเป็นกุญแจแบบ
อ่าครับผม
immobilizer นะครับมีระบบ
อ่า
กุญแจนิรภัยของ Honda นะพี่นะ
อ่าครับผม
ก็จะเตือนขึ้นหน้าจอ ตัวเนี้ยมันสามารถเปิดและปิดได้พี่บอล
อ่าหน้าจอตัวนี้ใช่ไหมฮะ
มานี่ครับพี่
อ่ากระพริบ กระพริบ
S I S S เนี่ยแหละครับ สัญญาณกุญแจ
อ่าครับผมเปิดจืดอุ้ยสวย
หน้าจอสีครับพี่ ทีเอฟ
โอ้
ที ห้านิ้วพี่บอล
เจ็ดโดหน้าจอสีสวยงามโอ้ย่ตื่นเต้นอ่าฮะ
ใช ครับพี่
แล้วมีอะไรแจมๆอีกฮะ
หน้าจอสีแล้วก็จะมีจอยสติ๊กเนี่ย สวิตช์เนี่ย สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายเนี่ยพี่บอล
ครับผม
เป็นดีไซน์ใหม่
อ่า
นะครับ ในสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายอ่ะพี่บอลยังมีเทคโนโลยีเพิ่มมาให้สำหรับรุ่น Honda ห้าร้อย ซี ซี นะครับ
อ่าครับผม
ก็คือ Honda Torque Control พี่บอล
Torque Control
ใช่ครับ เป็นตัวควบคุมแรงบิดครับพี่บอล
อ่า
ตัวควบคุมแรงบิดของ Honda เนี่ยก็คือมันสามารถเปิดและปิดได้ครับพี่บอล
แล้วก็มีอะไรอีกฮะ
ชิวหน้าแบบใหม่
อ่าอันนี้เลยสวยงามเห็นปุ๊บอุ้ยไฟก็สวยโอ้โหแอล
สะดุดตานะพี่
อี ดี อ่า
เอ็นเอ็กซ์ ห้าร้อยอะครับพี่บอลมีระบบไฟ แอล อี ดี แบบ full แล้วก็คือทั้งคันรอบคันพี่บอล
อ่าอ่า อ่าฮะ
ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ด้วย ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ
อ่า
แอล อี ดี เห็นไหมพี่อ่าไฟท้าย
อ่าฮะอ่าฮะไฟท้ายก็สวยงามใช่ไหม
สวยงามท้ายเรียวกระทัดรัดอ่า
โอ้โห โอ้โหสวยงามอ้าวเฮ้ยสวยสวยมากเหมือนเหมือนเม็ดทับทิมเลย
ใช่ครับพี่
อ่าแจมโคตรเนี่ยฮะ
สะดุดตานะเวลาขับขี่ยามค่ำคืนอย่างเงี้ยมีแสงไฟบอกทางให้เห็นอย่างสะดุดตา
ใช่ เพราะบางทีอ่ะรถบางคันเนี่ยฮะเขาก็พุ่งมาเร็วแต่ถ้าไฟท้ายเราสว่างชัดเจนก็จะช่วยลดอุบัติเหตุได้เยอะเลย
ใช่ ครับพี่บอล
อ่าอันนี้ฮะแล้วระบบเครื่องยนต์ล่ะครับผมเป็นไงบ้างฮะ
ระบบเครื่องยนต์พื้นฐานเนี่ยเหมือนเหมือนจากเดิมเลยแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือละเอียดขึ้นก็เป็นกล่อง
อ่าฮะ
อี ซี เอ็ม ครับอ่า
อ่ากล่องอี ซี เอ็ม มันดียังไงครับผม
กล่อง อี ซี เอ็ม เป็นตัวควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งคัน
อ่าฮะ
มีการปรับจูนใหม่
อ่าฮะ
ให้สมให้สมดุลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ่าฮะ
ก็คืออัตราเร่งอะไรเงี้ยมันจะสมบูรณ์กว่าตัวเก่าๆครับผม
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ยังมีล้อแม็กพี่บอลจะบอกว่าล้อแม็กเนี่ยหน้าหลังเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
น้ำหนักลงไป หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมเลยนะพี่บอล
คือเอาง่ายๆใส่ล้อแม็กสองข้างเนี้ยคือเบา
เบากว่าตัวเก่า หนึ่งจุดห้า
เบาหายไปหนึ่ง
กิโล หนึ่งจุด
โลกว่าๆเลยทีเดียว
ห้าโลครึ่งเลยพี่
อ่าก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะเป็นเปลี่ยนโมเดลดีไซน์ใหม่เลยที่
ใช่ครับ
อ่าเดิมทีเนี่ยจะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์
ใช่แล้วก็
อ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่อัปเกรดให้ดีขึ้นในหลายๆด้านเลยทีเดียว
ก็กลายเป็น เอ็น เอ็กซ์
เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย
New Adventure
อ่านะฮะเหมาะสำหรับการเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่เข้ามาสู่สาย
ใช่ครับพี่
touring
ใช่ครับ
อ่าให้ได้ผจญภัยได้มันมากขึ้น
ใช่พี่บอล
อ่าแล้วเท่าที่ผมรู้ที่ผมศึกษามาเนี่ยก็คืออ่าน้ำหนักเนี่ยของเขาก็จะอ่าน้ำหนักคือ
ครับพี่
balance ได้กับพอดีมากเลยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปที่จะ
ใช่ครับ
control ลำบาก
ใช่พี่
ก็ต้องสารภาพกันตามตรงนะเราก็ขี่เวฟมาตลอดบ้านๆในที่เขาพูดมาในหลายๆอย่างเนี่ยนู่นนี่นั่นเราไม่รู้แต่โดยรวมสรุปก็คือว่าเฮ้ยมันออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสำหรับคนที่ transfer จากรถเวฟแบบเราเนี่ยให้มาขี่บิ๊กไบค์แล้วยังมีความคล่องตัวควบคุมง่ายมีระบบของ เอ ไอ ที่เขาฉลาดคอยช่วยเราอีกทางหนึ่ง อ่าแต่ว่า feeling อะไรจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้กุญแจอยู่ในมือผมแล้วใช่ไหมฮะ
พี่บอลมีอีกหนึ่งเรื่อง
อ่า
ตัวนี้พิเศษมากเลย
อ่าฮะ
มี Honda Road Sync ที่ sync กับมือถือไงพี่
Road Sync อ่าฮะ
sync กับมือถือเป็นระบบ Road Sync ซึ่งทาง Honda เนี่ย พี่ต้องโหลดแอปพลิเคชัน Honda Road Sync นะครับ
อ่าฮะ Honda Road Sync อ่าเดี๋ยวแปะให้ฮะทุกคนเผื่อว่าใครใครจะออกรถบิ๊กไบค์ของ
ครับ
Honda
ฉลาดมากเลย
แล้วมันฉลาดยังไง
ก็อย่างตัวอย่างถ้าพี่ต่อบลูทูธที่หมวกกันน็อกใช่ไหมพี่บอลอย่างโยไลน์ไปหาพี่บอล
อ่า อ่าฮะ
พี่บอลอยู่ไหนแล้วครับ Siri จะอ่านให้เลยพี่บอลอ่าข้อความจากโยโทเลโตพี่บอลอยู่ไหนแล้วครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า มาเป็นเสียงเลย
ใช่ครับ
โอ้ยแบบนี้เราก็สะดวกเวลาขับขี่เพราะว่าคือปกติบอลจะไม่ใช้บลูทูธอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราขับขี่แบบรถเวฟมันจอดง่ายมันสะดวกอ่าแต่ว่าบิ๊กไบค์เนี่ยมันก็เป็นระดับที่เราต้องเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มอะไรมากขึ้น
สะดวกมาก ครับพี่บอล ครับพี่ มือซ้ายพี่บอลต้องกำคลัตช์ด้วยไง
อ่าใช่กำคลัตช์ตลอดทีนี้เนี่ยการที่จะมีตัวระบบตรงเนี้ยมาอ่านไลน์อ่านข้อความให้เราแล้ว sync กับรถ sync กับมือถือ sync กับแอปพลิเคชันมันก็จะยิ่งสะดวกขึ้นในระหว่างการขับขี่โอ้ยแจ๋วเลยฮะทุกคน
ครับ ใช่ แล้วที่เจ๋งกว่านั้นนะพี่บอลพี่บอลจะงงใช่ไหมว่า
อ่าฮะ
โยข้อความไปโดยการพิมพ์หาพี่บอลแล้วเขาอ่านให้ฟัง
อ่าฮะ
แล้วพี่บอลจะตอบกลับโยไง
อ่า
พี่บอลตอบกลับได้ด้วยเสียงเลยครับ
พูด
ใช่ครับกดแล้วก็พูดเลย
แล้วมันก็จะพิมพ์ไปหาคุณโยเลยโอ้โคตรสะดวก
ใช่เลยบอกว่า โยพี่กำลังขับรถอยู่ก็จะขึ้นที่ผมเลย
อ่า
ข้อความก็จะขึ้นที่ผมเลย
อ่า อ่าอ่า
ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับข้อความทาง
อ่าฮะ
Facebook หรือข้อความทางไลน์พี่บอล
ไลน์มีหมดทุกอย่างโอ้โหแจ่มแล้วทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้นี่คือรายละเอียดคร่าวๆจากทางฝั่งของอ่าช่างทางฝั่งของเทคนิคในรายละเอียดเกี่ยวกับตัวของเทคนิคของรถคันนี้นะฮะทุกคน
มีหมดอ่า
เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย แต่จากนี้ไปนะครับทราบมาว่าออกรถเนี่ยที่นี่มี voucher เดี๋ยวมีเสื้อกับมีถุงมือก็คือสามารถซื้อได้เลยตรงนั้นอ่าแล้วก็มีส่วนลดเดี๋ยวผมขอไปจัดเตรียมพวกเสื้อผ้านะครับจะได้ safety ด้วยแล้วเดี๋ยวคันนี้ผมขอขับกลับบ้านเลยขอบคุณคุณโยมาก
ครับ ขอบ ขอบคุณมากพี่บอล
ครับยินดีฮะแล้วรถราคาไม่แพงด้วยนะทุกคนยังไงไป search หาดูข้อมูลได้เดี๋ยวจากนี้เราจะขับขี่กลับที่นนทบุรีระยะทางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลเราจะไปหาที่ที่อ่าลองทดสอบลองขี่ดูเบื้องต้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ผมบอกได้เลยนี่คือจุดอ่าเริ่มต้นและเดี๋ยวเขาก็จะแปลงสภาพกลายเป็น touring ของแท้ตามสไตล์ของบอลพาเที่ยวเดี๋ยวมาอัปเดตกันก่อนอื่นขอไปหาเสื้อหาถุงมือเพื่อความ safety ก่อนครับผมโอ้อย่างหล่อดุดันนะ แดมจัดเต็มมาเลยฮะทุกคนนี่ฮะเราได้ gift voucher นะฮะส่วนลดได้เสื้อการ์ดนะฮะเพื่อความ safety ได้ถุงมือส่วนหมวกนะครับรองเท้าแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยรวมทั้งกางเกงด้วยเดี๋ยวว่ากันค่อยๆหาค่อยๆสะสมนะครับไปทีละอันเบื้องต้นนะครับจากนี้ไปเดี๋ยวบอลจะพาเจ้าน้องดำ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยนะฮะกลับไปที่บ้านแต่เดี๋ยวเราลองขี่ feeling ไปดูนะฮะไปยังคลองประปานะครับตรงนนทบุรีไปถ่ายรูปสวยๆกันสักหน่อยนะฮะซึ่งเบื้องต้นไม่ต้องห่วงครับเราจะเน้นขับขี่ปลอดภัยไว้เป็นหลักนะครับแล้วอีกอย่างบอลเนี่ยเคยขับบิ๊กไบค์ขับรถมีคลัตช์ได้ถึงแม้อาจจะไม่ค่อยได้ขับทุกวันแต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวเราขับไปช้าๆเรื่อยๆเน้นความขับขี่ปลอดภัยอ่ะไปฮะทุกคนดังนั้นระหว่างทางบอลจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลองประปาที่นนทบุรีใกล้บ้านบอลครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยสูงสูงสูงเอ อ่ะไปลุยกันลุย โอ้ย เชดทุกคนโคตรสนุกนะระหว่างที่เราขี่ขับมานะมาจนถึงที่นี่นะคลองประปานะบางบัวทองนนทบุรีนะก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะแต่ตรงนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นพื้นที่ที่โล่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะแล้วก็เป็นถนนลูกรังบอกได้เลยฮะว่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยนะขี่ถนนดำนะฮะก็สนุกขี่ถนนลูกรังการทรงตัวก็ยอดเยี่ยมนะและเชื่อว่าทุกคนน่าจะสงสัยว่าตอนนี้ใครนะฮะกำลังถือกล้องให้เราอยู่ใครระหว่างทางเมื่อกี้นะฮะบันทึกภาพสวยๆให้เรานะอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะขอถอดอุปกรณ์ก่อนเพราะว่าน้องคนนี้เขาก็อยากจะลอง เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย ของเราเหมือนกันนะแต่ก่อนอื่นต้องให้เขาใส่ชุดนะฮะจะได้ขับขี่ปลอดภัยเหมือนกันครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคฮะเราสลับชุดกันเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยและนี่ก็คือ
ณัฐพัฒน์ชันจะมา
โอ้ยทันเดอร์แมนมากับฟ้าฝนตลอด
วันนี้ฟ้าโล่งวันนี้ฟ้าโล่งเออ
อ่ะ ฟ้าโล่งฟ้าโล่งนะอ่ะก็อยู่บ้านใกล้กันฮะทุกคนก็ห่างกันไม่มากแล้วพอดีว่าอ่ะน้องเขาก็มาอ่ะอยากจะเห็นรถใหม่ของบอลพาเที่ยวที่เป็นบิ๊กไบค์แล้วเขาก็ชอบขับบิ๊กไบค์อยู่แล้วนะฮะคนนี้เขาก็ขับรถเก่งอยู่แล้วในเรื่องของบิ๊กไบค์นะเป็นไงบ้างภายนอก
ครับผม อุ้ยภายนอกบอกเลยพี่ว่าโคตรเท่คือแว็บแรกเห็นนะคือแบบอุ้ย touring ก็เท่แล้วแต่ถ้าเอาคันนี้ไปลุยอ่ะโอ้โห
อ่าอยากลองไหม
หน้าตาโคตรเท่โคตรอยากลองพี่
ใส่ชุดขนาดนี้แล้ว
ใส่ชุดขนาดนี้จะไม่ลองได้ไง
เมื่อกี้ เมื่อกี้บิ้วมาเต็มที่พี่บอลขอลองหน่อยอ้าวไปน้องชายเจิมเป็นคนที่สองเลยพี่คือคนแรกที่ได้ขี่รถคันนี้
ไปไปไป ได้เลยครับโอ้โห อุ้ยเขามากับโช้คโชว่าโชว่าอันนี้ถือว่าเป็นอันดับ
อ่า อ่า จะ
top ๆของโช้คแล้วเหมือนกัน
ยาจำแล้วใช่ไหมอ่าอ่าโอเคอ่ะไปไปไป
อ่า โอเค
อ่าอ่าอ่า
นะ
ลองดูเต็มที่เลยนะ จัดไปยังไงก็ได้แต่อย่าล้มแล้วกัน
มันมันมันลอยน้ำไหมพี่คันนี้
ไม่ใช่ละนั่นไม่ใช่เรือดำน้ำ
นะ
เออเห็นไหม
พี่หน้าจอสวย
สวยหน้าจอสี
หน้าจอสวยหน้าจอมีสี
หน้าจอสี เออเอาไปไปเต็มที่เลยน้องชาย
โอ้โหเอามา
ทดสอบสมรรถนะกันหน่อยเย็ดแค่โอ้โหสุด
ปิด traction ยังไงวะอ๋อนี่นี่นี่
ฮะ อ่ะ
รถที่ดีนะฮะเวลาเราแบบขี่บิ๊กไบค์แล้วอยากเอาไปลุยอ่ะมันต้องมีปุ่มนี้พี่บอล
อ่า อ่า
นี่คือปุ่มที่ไว้ปิด traction control
อ่าใช่ไอตัวทีเนี่ยอ่าเมื่อกี้เขาบอกมาแล้วเขาสอนมาแล้วระดับหนึ่งนี่ฮะบอกแล้วน้องชายผมมันรู้ดีอ่าไปเลย
อ่า อ่า
เย็ดแค่โอ้โหยังสุด โอ้โห ทางลูกลังยังไม่สะใจนะโอ้โห โอ้โห
โอ้โหโคตรมัน
เป็นไงบ้าง เออ
ใครแบบหารถที่แบบอยากเอาไปลุยแล้วแบบพละกำลังถึงๆอะพี่
เออ
ผมว่าคันนี้เหมาะสำหรับการเริ่มต้นของทุกคน
เออแล้วจริงๆไม่แพงด้วยนะเออระดับเริ่มต้น
เออ ไม่แพงราคาเท่าไหร่ก่อน
ฮะ
<laughs> น่าจะแสนต้นๆสองแสนประมาณนั้นไหม
อ่าสองต้นต้นอ่า
สองต้นๆอ่า
แล้วนี่เองเล่นทั้งทางลูกหลังไม่พอเนี่ยไปพิสูจน์ทางแบบข้างทางก็ยังได้
ขอสักหน่อยไงเราต้องดูธรรมชนะรถ
โอ้โห อ่าก็คือเหมือนกับอาช่วยพี่ทดสอบด้วยเพราะว่าพี่ก็
อ่า ใช่ใช่
ยังอ่า basic ทุกคนเราต้องบอกไว้ก่อนว่าของบอลเนี่ยอ่าเราจะขับแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวขับเข้าบ้านนะครับแล้วหลังจากนั้นพี่จะไม่ขับจนกว่าจะได้เรียนขับขี่ปลอดภัยอ่าให้มันชัวร์
อ๋อของ Honda เขามีเปิดสอนอยู่
ใช่พี่อ่ะขี่รถมีคลาสขี่เป็นแต่ว่าการที่เราอยู่ๆอัปเกรดจากรถแม่บ้านทั่วไปแล้วอยู่ๆมาเป็นบิ๊กไบค์ถึงแม้เราขับรถมีคลาสเป็นแต่ว่ามันก็ต้องมีทักษะเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถึงเรื่องความ safety เนี่ยมันก็คือจะต้องมาอันดับหนึ่งอ่ะดังนั้นทุกคนเดี๋ยวไว้รอติดตามดูนะว่าบอลจะไปทริปไหนอะไรยังไงบ้างกับไอ้เจ้าน้องดำคันนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่เดี๋ยวเราขอไปเรียนขับขี่ปลอดภัยก่อนนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ น้องดำ <laughs> ชอบชื่ออ่ะ
น้องดำยังไม่ได้ตั้งชื่อดี อ่ะ ก็ตามนี้เดี๋ยวยังไงอ่ะคุยกับอ่าสหายแป๊บหนึ่งถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปหาหวานใจนี่แหละจุดเริ่มต้นของการผจญภัยมันๆเริ่มขึ้นแล้ว
พี่หนุ่มจีนก็ไม่ต้องเข็นละ
เออไม่ต้องเข็นละเออไม่ต้องเข็นละหรืออาจถ้าเข็นอาจจะเข็นหนักกว่าเดิม
ต่อจากนี้ <laughs> โอเค ฮะยังเข็นเข็นอีกเหรอ
<laughs> สมสมสมมุติเราแม่งได้รถแรงไง challenge เอาแบบสี่สิบห้า
อ่า
ห้าสิบองศาเลย
พี่ปีนผาไหมเดินเดินไหม
<laughs> ก็รถมันลุยไงสายผจญภัย adventure
พี่ลุยก็ adventure เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกับพี่หนุ่มจีนต่อ
เออ อ่าตามนั้นครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านผมนะฮะตรงนี้อยู่ห่างบ้านเราแค่ประมาณห้ากิโลเท่านั้นเองอ่ะ
อยากอยู่ใกล้ผมไม่บอก
บ้านใกล้เรือนเคียง
แหมตามมาอยู่ใกล้ๆหวั่นไหวนะ
<laughs> สนุกกันเด้ <laughs> อ่าถึงบ้านแล้ว โอ้ยขั้นสุดอ่ะนางหนู มาดูรถเร็ว ลุงมาแล้ว อ่ะทุกคนในที่สุดเราก็กลับมาถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนะ เป็นไง
พ่อหนุ่มบิ๊กไบค์
รถของครอบครัวเรารถคันใหม่ยังไม่ตั้งชื่อเลยเรียกน้องดำไปก่อน
ว้า ว พ่อหนุ่มบิ๊กไบค์ของหนู
เออเป็นไงสวยไหม
อ่าสวยสปอร์ตทรงแบบ
เออ
เท่ๆเลยอะ
เนี่ยต่อไปหนูก็จะได้ไม่ต้องเข็นแล้วนะเวลาลุงพาไปขึ้นดงขึ้นดอย
หรือว่าหนูจะต้องเข็นหนักกว่าเดิม
<laughs> คือจริงๆทุกคนก่อนหน้านี้พาหวานใจไปลุยแบบเดอะลูปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะแล้วก็กอเซโลที่หนูอยากไปใช่ไหมวิวทะเลหมอกสวยๆก็ไปไม่ได้เพราะว่ารถมันสมรรถสมรรถนะไม่ถึงแต่ตัวนี้เนี่ยเมื่อกี้ให้ไปบอสไปลองขับขี่บอสก็บอกว่าเฮ้ยสมรรถนะคือดีมาก
โอ้
อ่าพร้อมลุยสำหรับการเริ่มต้นของลุงเนี่ยที่อยู่ๆขี่แต่อ่าเวฟขี่แต่รถแม่บ้านแล้วอยู่ๆก็อัปเกรดมาเป็นรถแบบ feel ผจญภัยแล้วขี่จะบอกว่าสนุกมาก
จริงเหรอ
ใช่แต่เดี๋ยวขอไปเรียนขับขี่ปลอดภัยก่อนเพื่อที่หนูจะได้ซ้อนลุงได้อย่างปลอดภัย
อือหือ
อ่าก็นี่แหละฮะทุกคนเป็นอีกพาหนะหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของบอลพาเที่ยวที่บอกได้เลยว่ารถเวฟเราก็ยังขี่อยู่อ่าเป็นการตอบโจทย์บางทีเราไปคนเดียวนะครับแต่ว่ารถบิ๊กไบค์เนี่ยก็ทำให้เราไปได้สนุกมากขึ้นไปได้ไกลมากขึ้นนะครับแล้วแฟนก็จะได้เหนื่อยน้อยลงเวลาเราหวดตูดเหล็กไกลๆยาวๆอ่ะไม่มีไม่มีเพราะว่าถ้าเหนื่อยมากขึ้นก็คือจะเหนื่อยกับการที่ลุงพาหนูไปหวดไกลๆหลายๆที่ได้มากขึ้นกว่าเดิมแต่บอกได้เลยว่ารถเนี้ยนั่งสบายสนุกขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
หรือว่าจะเหนื่อยมากขึ้น โอเค นี่ ได้เลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งฮะทุกคนจะบอกว่าเพื่อนหลายๆคนของเรานะที่อยู่ในวงการรถ touring นะรถบิ๊กไบค์หรือที่ขี่เนี่ยต่างคนก็ต่างการการันตีว่าเฮ้ยรถของซีรีส์ห้าร้อยของ Honda เนี่ยฮะรุ่น เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อยเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น touring ที่ทั้งประหยัดน้ำมันทรงตัวควบคุมง่ายซึ่งอันเนี้ยเราก็ลองมาแล้วบอสก็ช่วย confirm ด้วยนะแล้วก็มันก็อัตราเครื่องยนต์เทคโนโลยีต่างๆที่ใส่มาตัวรถทั้งความปลอดภัยทั้งความคล่องตัวเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้ขับขี่สนุกมันแน่นอนสำหรับการเริ่มต้นในซีรีส์ต่อไปเดี๋ยวขอลุงไปเรียนก่อนนะไปเรียนขับขี่ปลอดภัยอ่ะก็ประมาณนี้นะฮะทุกคนไว้เดี๋ยวรอดูอย่างที่บอกไปในคลิปหน้านะครับว่าเราจะพาน้องดำคันนี้เนี่ยครับไปไหนยังไงทุกคนที่ดูคลิปนี้ฝากตั้งชื่อด้วยตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นชื่ออะไรดีนะครับไว้เดี๋ยวมาลุยกันแต่ว่าหลังจากนี้ไปเราก็จะขอเอาไป
อยากขี่แล้วอ่ะ
custom นะฮะใส่โครงใส่ rack ใส่ปิ๊บข้างเพื่อให้มันเหมาะกับการเป็นรถ touring
อือหือ
ใส่ไฟให้มันสว่างชัดเจน
โอ้ต้องเท่มากแน่ๆเลย
อ่าไว้รอดูบอกได้เลยฮะรถของบอลพาเที่ยวต้องอลังการไม่แพ้กับน้องบึกบึนแน่นอน
อ่ะ
ไว้รอติดตามชมนะฮะท้ายที่สุดนะเดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนฝากไว้นะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลุย